เมื่อประเทศคิวบาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันไวรัสซอมบี้ระบาด ชายคนนี้จึงรวบรวมพรรคพวกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ตั้งทีมรับจ้างฆ่าซอมบี้ขึ้นมา เรื่องราวจะอลหม่านสนุกสนานขนาดไหน วันนี้ผมจะมาเล่า spoil หนังเก่าปี สองพันสิบเอ็ด เรื่องนี้เลยครับ ฮวน of the Dead ปะไปฟังกันโลด ก็หนังเรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของฮวนชายวัยกลางคนอายุ สี่สิบ ปีที่อาศัยอยู่เมืองฮาวาน่าประเทศคิวบา ประเทศที่เกาะห้อมล้อมไปด้วยทะเล โดยตัวฮวนเองเนี่ยต้องบอกตรงๆนะครับว่าเขาเป็นคนไม่เอาไหนขี้เกียจใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายตระเวนไปที่นั่นที่โน่นที่นี่กับเพื่อนรักของเขาอย่างลาซาโรไปวันๆซึ่งวันนี้เองก็เหมือนเดิมนะครับฮวนออกมาหาปลากับลาซาโรนะฮะเพื่อนำไปขายประทังชีวิต เพื่อเอาไปซื้ออาหารซื้อเหล้ากินครับโดยพวกเขาเนี่ยพายเรือออกมาจากชายฝั่งแล้วก็เผลอหลับกลางวันไป เฮ้ยไอ้ห่าขึ้นมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงตกใจหมด ลาซาโรก็บอกว่าไม่เจอปลาเลยว่ะวันนี้เราคงกลับมือเปล่าแน่ๆฮวนก็หยิบขวดเหล้าขึ้นมากระดกนะครับเอาหน่าเอาหน่าใจเย็ดๆหน่อยใจเย็ดๆหน่อยเดี๋ยวมันก็มาเองอ่ะฮวนก็โยนเบ็ดตกปลาลงไปในน้ำครับเย็นให้พอรอให้เป็นรู้จักไหมเพื่อน พอพูดไปถึงสิบวินะฮะนั่นไงโชคเข้าข้างตุละเบ็ดกระตุกนะฮะฮวนก็เลยดึงเข้ามาสาวเข้ามาบอกแล้วให้รอแต่ปรากฏว่าพอฮวนดึงเบ็ดเข้ามาเนี่ยก็พบว่าที่ติดเบ็ดเนี่ยไม่ใช่ปลาครับแต่เป็นศพคนเฉยเลยเฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ยเขาตายหรือยังวะนายลองจับสิซึ่งพอฮวนจะจับนะครับศพก็ตื่นขึ้นมาเฉย ลาซาโร่ถือปืนฉมวกอยู่มือลั่นครับกดยิงไปที่ศพเฉยเลยชวกไอ้ยาทะลุตาเลยทีนี้ฮวนก็บอกว่าเรื่องนี้เรารู้กันแค่สองคนนะเว้ยนายห้ามบอกใครนะจุๆไว้ ไปกลับกันดีกว่าวะแล้วทั้งคู่ก็พายแพครับเข้าฝั่งไปนะฮะศพก็จมหายไปนะฮะงี้ก็ได้หรือวะต่อมาฮวนก็เดินกลับที่พักแล้วครับซึ่งฮวนอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับเดินแป๊บๆไม่ไกลจากชายฝั่งก็ถึงแล้วนะเอายี่ย่าผมช่วยมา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 ถึงก็เจอคุณยายแก่คนหนึ่งกำลังลากกระเป๋าขึ้นบันไดนะครับฮวนเห็นยายเดินเงอะๆๆเลยเข้าไปช่วยครับถือกระเป๋าให้แม่ถึงจะเป็นคนไม่เอาไหนนะแต่ฮวนก็เป็นคนดีนะครับเป็นคนมีน้ำใจยายก็บอกโถถ้าเธอไม่อยู่ที่นี่แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยฉันต้องให้เธอช่วยทุกทีเลยผัวฉันก็เดินไม่ได้ฮวนก็บอกไม่เป็นไรครับยายแค่นี้เองก็ขึ้นลิฟต์มานะครับไปชั้นสามครับมายี่ย่าผมจะอุ้มคุณออกจากลิฟต์เอง <laughs> ดูลิฟต์ครับโคตรรันทดเลยนะฮะขึ้นมาทั้งทีลิฟต์ขึ้นไม่สุดอีกขึ้นครึ่งครึ่งกลางๆนะฮะจะออกจากลิฟต์เนี่ยต้องคลานออกไปนะฮะฮวนก็เลยอุ้มยายลอดช่องแล้วก็ดันตูดออกไปยายก็โมโหนี่เธอจับดากฉันเหรอฮวนฮวนก็บอกมันช่วยไม่ได้นี่ยายก็หลังจากช่วยคุณยายเสร็จเนี่ยฮวนก็มาเก็บอุปกรณ์หาปลาครับกับลาซาโร่ที่ดาดฟ้าครับบนตึกของอพาร์ตเมนต์ซึ่งตรงนี้ก็เลยได้รู้นะครับว่าจริงๆแล้วฮวนเนี่ยไม่ได้อาศัยอยู่ที่ห้องพักนะฮะห้องเช่าแต่เขาอาศัยอยู่ที่ดาดฟ้าครับอยู่กับลาซาโร่นี่แหละที่ตึกแห่งนี้ด้วยความที่พวกเขาเนี่ยไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าเช่าห้องแต่ก็พอจะรู้จักกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์อยู่นะครับก็เลยขอเช่าดาดฟ้าอยู่เลยถูกกว่าเยอะวิถีชีวิตประหลาดจริงๆนะฮะฮวนของเราเนี่ยเฮ้ยชีวิตที่คิวบามันช่างแสนสบายจริงๆฮวนมองวิวดูรอบๆนะครับสามารถดูเต็มๆต่อได้ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของผมโดยการคลิกเข้าไปแบบในรูปนี้เลยนะครับหรือว่า YouTube ช่องคอเป็นหนัง